สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำนะครับ เป็นเตาขนมครกสแตนเลส2หัวเตาใช้สแตนเลสเกรด A หนาและก็ทนทานและก็สวยงามนะครับเป็น2หัวเตาพร้อมกับเดินท่อสายยางแก๊สอย่างดีทนแก๊สทนน้ำมันนะครับเพื่อความปลอดภัยของคุณลูกค้านะครับ แล้วเราก็จะมีแผ่นกระจายความร้อนมีเบ้าขนมครกมาตรฐาน28หลุมแล้วก็มีฝาปิดอะไรอย่างนี้ครับก็ดูรายละเอียดในคลิปได้เลยนะครับถ้าสนใจก็โทรเข้ามาเบอร์นี้นะครับช่องทางติดต่อทาง YouTube ทาง Facebook ทาง LINE แล้วก็ทางเบอร์นี้ก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับช่องทางติดต่อของร้านตลาดไทยแก๊สนะครับซื้อจากร้านเราแล้วนะครับถ้ามีปัญหาคุณลูกค้าก็โทรเข้ามาที่ผมนะฮะเบอร์นี้นะครับเราคุยกันนะครับแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ ร้านเราเนี่ยสามารถติดต่อกันสะดวกที่สุดเลยนะครับได้ทุกช่วงเวลานะครับไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับแล้วก็ช่วงเวลามืดก็โทรติดต่อได้นะครับเชิญชมคลิปดูครับแล้วก็อย่าลืม สนใจแล้วก็โทรเข้ามานะครับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเชิญชมคลิปครับเชิญครับ ครับก็สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับ ทุกครั้งที่จะมีลูกค้าสั่งเข้ามานะครับทางร้านก็จะต้องทดสอบเตาก่อนส่งทุกครั้งนะครับสำหรับเตารุ่นนี้เป็นรุ่นเตาทำขนมครกขนมไข่และขนมครกสิงคโปร์นะครับเป็นเตาขนมครกสแตนเลสนะฮะ2หัวเตานะครับ2หัวเตานะครับรุ่นนี้ก็ มีเตาเป็นแบบวาล์วโยกนะครับแล้วก็เดินด้วยสายแก๊สอย่างดีทนแก๊สทนน้ำมันนะครับ ทนความดันถึง206ปอนด์เลยนะครับสำหรับสายอันนี้นะครับซึ่งความร้อนของเตาขนมครกเนี่ยมันจะมีอยู่ด้านหน้าเนี่ยเราก็ต้องใช้สายแก๊สดีๆนะครับเพื่อว่าจะเพื่อความปลอดภัยและก็ทนทานนะครับรุ่นนี้ก็ประกอบด้วยเตาวาล์วโยกนะครับ สังเกตวาล์วโยกก็คือว่าเวลาปิดก็จะเป็นแบบนี้เวลาเปิดก็ดึงมาหาเรานะครับก็สังเกตได้นะครับว่าตอนนี้เปิดหรือปิดเนี่ยเพื่อความปลอดภัยของเราที่เราเคยชินบางทีเราเปิดแก๊สทิ้งไว้นะฮะเปิดเตาทิ้งไว้แล้วมาเปิดแก๊สเรามาจุดปรากฏว่าแก๊สเนี่ย มีเต็มแล้วนะครับเพราะเราไม่รู้นะครับ ซึ่งเป็นวาล์วแบบอื่นไม่ใช่วาล์วโยกนะครับเราไม่รู้ว่าเปิดแก๊สเราจุดเข้าไปมันก็จะ ปึ๊บปั๊บเข้าตัวเราบางทีแขนเขินขนหายเลยนะครับรุ่นนี้ประกอบไปด้วยนะครับฝาปิดอลูมิเนียมนะมาตรฐานเลยนะครับแล้วก็ เบ้าขนมครกมาตรฐาน28หลุม นะครับ เบ้าขนมครกมาตรฐาน28หลุมเดี๋ยวเราจะลองไฟให้คุณลูกค้าดูด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับฝาปิด เบ้า28หลุม แล้วก็แผ่นกระจายความร้อนนะครับแผ่นกระจายความร้อนเนี่ยเรามาดูแผ่นกระจายความร้อนนะครับ เราใช้เหล็กแผ่นหนานะครับใช้เหล็กแผ่นนะครับไม่ใช่สังกะสีนะครับเพราะฉะนั้นโดนความร้อนเนี่ยก็ไม่บิดไม่งอง่ายขึ้นนะครับไม่บิดไม่งอนะครับก็คืองอ ถ้าเป็นสังกะสีเนี่ยพอโดนปุ๊บก็งอเลยนะครับส่วนเตานี่นะครับเราจะมียกขึ้นมาให้เห็นนะครับยกขึ้นมาเพื่อเราเวลาวางแผ่นเข้าไปปุ๊บเนี่ยเปลวไฟเนี่ยก็จะไม่โดนปิดนะครับถ้าไม่มีตัวนี้ยกขึ้นมานะครับบางยี่ห้อบางรุ่นไม่มีนะครับพอวางปุ๊บเนี่ยวางแผ่นกระจายความร้อนไม่ได้พอวางปุ๊บมันจะไปปิดรูเลยนะครับส่วนแผ่นกระจายความร้อนเนี่ย จะช่วยให้บังลมได้ด้วยแล้วก็แผ่ความร้อนแล้วก็ทำให้ประหยัดแก๊สทำให้เตานั้นความร้อนทั่วถึงนะครับทีนี้เรามาลองดูไฟกันนะครับ ครับอันนี้เป็นตัวปรับอากาศนะคุณลูกค้าอย่าปิดนะครับปิดหมดก็หม้อมันก็จะดำนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ ไฟสวยครับสำหรับยี่ห้อนี้ไฟสวยมาก ลืมเปิดแก๊สหรือเปล่า นี่ครับเมื่อกี้ลืมเปิดแก๊สครับ นะฮะ เป็นไฟเนี่ยนะอย่างเงี้ยหม้อจะดำเราก็ปรับนะปรับได้นะฮะเนี่ย แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ปรับไฟแบบนี้นะครับปุ๊บ ติดแล้วครับ ครับ ก็ทุกครั้งนะครับที่ลูกค้าสั่งเข้ามาเราก็จะลองไฟก่อนส่งให้คุณลูกค้านะครับไฟก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับเขียวๆอย่างนี้ให้ความร้อนสูงแล้วก็ประหยัดแก๊สด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าถ้าจะวางแผ่นกระจายความร้อนนะครับเพื่อความไม่ให้ตกใจนะครับก็คุณลูกครับจุดเฉพาะวงในก่อนแล้วค่อยๆวางแผ่นลงไปนะครับ พอวางแผ่นลงไปแล้วเราก็ค่อยมาปรับนะครับตรงนี้นะครับก็ใช้ได้เลยนะครับ ครับสำหรับคุณลูกค้านะครับเตารุ่นนี้สามารถทำเตาขนมครกสิงคโปร์ก็ได้นะครับ ขนมครกสิงเบ้าอย่างนี้นะครับเป็นขนมไข่ก็ได้ขนมครกสิงคโปร์ก็ได้เพียงแต่ว่าเปลี่ยนแค่เบ้าก็ใช้ได้เลยนะครับทีนี้เราก็ จะคืนนะครับสำหรับคุณลูกค้า ได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับก็สนใจก็โทรเข้ามาสั่งได้เลยนะครับสินค้าทุกตัวนะครับมีปัญหา คุยกันทาง Facebook ทาง LINE ได้เลยนะครับเราก็จะดูแลให้นะครับ ว่าตลอดการอายุการใช้งานของคุณลูกค้าเลยนะครับ ว่าช่วงนี้ เตาเป็นยังไงนะครับแก้ไขอย่างไรนะครับเราก็แก้ไขได้ทันท่วงทีนะครับเพราะว่าคุณลูกค้าก็คุยกับผมเลยทาง LINE ทาง Facebook เลยนะครับก็เป็นช่องทางที่สะดวกสบายนะครับสำหรับคุณลูกค้าโดยเฉพาะเลยนะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่แวะมาดูแวะมาชมนะครับหวังว่าทางร้านคงได้บริการลูกค้านะครับสวัสดีครับ